สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ก็พามาชม ทีมงานแก้วเจริญทรัพย์เลยครับ โอ้นี่ อุ้ย กระจกแตก โอ้ไปโดนอะไรมา คันนี้ซื้อมาหกสิบนะครับคันนี้พี่นนท์แกซื้อกลับมาเป็นรถเก่าแกนะครับซื้อมาหกสิบ เอา มาดูครับมาดู
แม่กันนั่นแหละ
ปาตู โอ้ ขึ้นบ่ขึ้นบ่เบาเบาเบา
ว่าว่าว่าอย่าอย่าลง
อืม โอ้ เท่าแก่ขับเองครับ หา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 แนวมายัดหาแนวมายัด ไอ้นี่โพด
ลมเรียบแห้งมา
พี่พี่พี่เขาทั้งนี้ถ้าพี่เขาทั้งนี้มันสิออกเลย
บ่บ่อัน อันมันลงเฮ็ดเลิกแห้งเอาห้องขึ้นก้อนนะตั้ง
บ่ อู้
ตั้งตั้งขึ้นก้อน
หลุมบักไงครับ <laughs> เออมาพอช็อตพอดีครับเมื่อกี้แนมเข้าไปในบ้านอยู่บ่เห็นไผ
โอ้ตักดินมาหันลาวรถขึ้นตัก
บ่
ว่าสิไปเล่นน้ำอีกคันนึงเดี๋ยวนี้กำลังเล่นได้
โอ้
บาดก็เลยว่ามันเบาดินแม่ในจักสามเถื่อบ่ได้ที่ข้านนะ
นี่ครับ เฒ่าแก่ใหญ่ครับผม นี่ครับ
เออ
เสียนนท์ครับ
เสียนนท์ของแท้ติดลมบ่
เออ เออทีมงานแก้วเจริญทรัพย์ครับที่ผมบอกที่ผมกำลังเมื่อกี้กำลังพูดมาเลย
โอ้ย เออ
นะครับพี่น้องว่าพอเล่าพอดี
โอ้ย
กระจกไปถึงยังมานั่น ประตู
โอ้ลูกน้องมันนั่นครับ ไปถือเสาเข็มเขา
โอ้
มองเล็กมันถือมันกระดกมันเลยโด่งมาตั้งแต่เหตุนะเดี๋ยวหาผลก่อน
เออ กระจกแตกเลย
มันมันลาวกันไปได้มันมันถือเล็กอยู่มั้งหัน
อืม ครับ
ส้นเสาเข็มเขา
อืม นี่ครับตอนนี้ ลุยครับทีมงานครับเฒ่าแก่ใหญ่ <laughs> เห็นแต่รถคันใหม่จอดอยู่หันโอ้ยนึกว่าบ่มีไผอยู่
นี่แต่แม่บ้านเปิดร้านค้าอยู่
เออผมก็เลยว่าบ่มีไผอยู่ก็เลยบ่
เอาดินหลามาให้หมอนี่มาเที่ยวนึงเที่ยวสองเอามาคนละเที่ยวว่าสิไปเรียนบนรถจอดอยู่หน้างานคันหนึ่ง
บ่ได้จอด ครับโอ้ขั้นไหนขั้น
คันซูมิโตโม
ซูมิโตโม รถแล่นจะขั้นวันอยู่หัน
ก็สิไปเรียนสองคันนี่ละงานถ้อย
แล่นสองขั้น เออ
งานถ้อยงานวัด
ครับ
เอาดินอยู่กับหันทมกับหันนะ
อืม
สูงบ่หำอ่ะนี่ ถามมันสูงมันขึ้นเดี๋ยวเขาไปดันก้นทั้งนั้นขึ้นแล้ว
แมน ขันบ่ดันก็ดีดขึ้นแล้วนี่ขันมาอยู่ฝั่งนี่
แมนครับ แมน
อันนี้ดีดจ่อโพดมันเลยบ่ขึ้นต้องให้มันให้มันทรงให้ฝาท้ายทรงรถนำ เอาลงเลยเอาลงสุดรถ
เอาลงเอาลงเบิ้งเบิ้งมานี่
ลงไปเลยเดี๋ยวให้รถไถออกไปไหม เอาคันนี้ประตูก็รุดออก กระจก
ยกกับเขาต่ำ
<laughs> เขาต่ำ โอ้ นี่ครับ อ่ะ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง โอ้ กับทีมงานแก้วเจริญทรัพย์ครับ สวัสดีครับคุณเอกชัยครับทีมงานใครครับทีมงานพี่นนท์ครับเสียนนท์อ่าญาติของจ่าเอกหนุ่มภูทรครับ เป็นเครือญาติกันครับ ญาติญาติเขาก็จะ ทำรถดำเหมือนกันหมดเลย
มันจะขึ้นอยู่ว่าป่ะนี่
ขึ้นขึ้นขึ้น
ต้องแลนขึ้นเบิ่มขึ้นเลยเนี่ยน่ะ
ขึ้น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 แล้ว
มันจะขึ้นยังไง
พอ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 ก่อน เอาเอารถไถมาอยู่กัน อ่ามาถึงปุ๊บก็ได้ช็อตเลยครับ <laughs> นี่ครับทีมงานแก้วเจริญทรัพย์ครับ นะ ถ้าเป็นของจ่าเอก จ่าเอกหนุ่มภูทรก็เป็นเกียรติเจริญทรัพย์นะครับผมเป็นเกียรติเจริญทรัพย์ ส่วนของพี่นนท์ก็จะเป็นแก้วเจริญทรัพย์นะครับ เมื่อก่อนแกเป็นครูครับ ทีนี้แกก็ลาออกจากครูมามาทำอาชีพ รถดินนะ อืม ดีดเอาเลยครับดีดทรงเลย อืม อ่า นี่ก่อนออกเดินทางยังได้ช็อตเลยพ่อพ่อพี่นนท์นั่นละ เอายกยกยก พ่อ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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาดินใส่อีกเลย
พี่พี่พี่บอไอ้มันบ่ดีดเพราะว่าฝาท้ายมันบ่หยันมันจอดจ่อโพด เนี่ยมันลอยพี่พี่ถอยออกอีก เอาเอาลงก่อนลงก่อน
เอาเอาดินใส่อีกเลยบ่
เอาดำลงก่อน
เอาดินใส่อีกหน่อยหนึงมันสิพอดีบ่นี่นี่นี่
บอบอ
นี่
มันมันขึ้นได้อยู่
นี่ยังเห็นนี่ นี่เห็นก่อนใส่ จะพาจะพาจะพาลงทีละหาม
ว่าได้ยินใจ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นนท์ถอยออกอีกนิดนึง ถอยรถไถออกอีกนิดนึงเออเออนั่นละเดี๋ยวมันไกลโพด ใส่เกียร์ใส่เกียร์ พอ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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาหินลงหินลง
เอาดินลงก่อนเอาดินลงก่อน เอาดินผมไปมันเกิด
โอ้
ผมเราที่นี่ไรหนึ่ง
ใกล้เมดแล้วบ่งาน
ยังหลายเติบไปเลย
ยังหลายเติบอยู่
อยู่อันก่อนจังหวัดอันเลยเลยทางหลวงไปเขาใส่ทอยอย่างกิฟทอน
นั่นก็แม่นบ่
ก็ว่างไว้อีกกิฟทอน
อัน
ก็ได้เห็น
วางสองสามมื้อเจ้าเอกเพิ่น ไปเฮ็ดบุญใจสัน
อู้น้อง
เจ้
มันออกรถมาใหม่ตัวล่ะ
เออ
รถอัน
อ่ะมาดูครับตอนนี้มันมันตื้นแล้ว เดี๋ยวให้ให้โยกถอยหลังก่อน ส่งเลยวะ เอ้ย เอ้ยไป ไป เดี๋ยวเดี๋ยวรถดับรถดับ เอ้ย คำไม่คำไม่เดี๋ยวเดี๋ยว มันบดจังหวะจังหวะพร้อมกัน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง จังหวะไม่พร้อมกัน เอ้ย เอ้ยไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเมือนมันเมือน เดี๋ยวรถไถอยู่ออก เรียบร้อยครับขึ้นได้เรียบร้อยนะครับผม อ่ากำลังจะเดินทางกลับก็มาเจอช็อตพอดี อ่าขอโทษพี่ๆน้อง เอฟ ซี ด้วยที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ นี่ขึ้นได้แล้วครับขึ้นได้แล้ว นะ อ่า <laughs> นี่รถแก อ่าคันที่แกจะขายที่ผมเคยไปรีวิวให้แก จอดอยู่ที่บ้านนะครับคันนั้นก็ยังจะขายอยู่นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้มันเป็นช่วง ฤดูการทำงานแกก็เลย อ่าไม่ได้ บอกต่อเนื่อง โยกถอยโยกถอย โยกถอย โยกโยกโยก พอพอพอ พอพอพอเบืองดอกยาง มันค่ากองไส้ซื้อรอนานั่น ถอยถอยก่อนถอยถอย มันค่ากองไส้เลย โอ้โอ้โอ้ <laughs> เรียบร้อยครับ ขึ้นได้เรียบร้อยนะครับผม กับทีมงานแก้วเจริญทรัพย์ครับ อ่า นี่ครับ อ่าที่ไม่อยู่ในไลฟ์สดก็ ที่เป็นคลิปก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะครับไลฟ์สดก็ไลฟ์ต่อไปนะครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับ คลิปนี้ครับผม